สวัสดีพี่น้อง มาพบกับช่องบ่าวเจแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ลอย
สลอยกันน้ำหนาพี่น้องเอ้ย สลอยก็แบบลักษณะแบบบ่สดชื่นปานใดดอกมื้อนี้นะ
เอออัน
บ่แม่นหยังหิวอยู่หิวนอน
หิวอยู่หิวนอนสงกรานต์ใหม่
ช่วงลงเชียงเลง
ปีหนึ่งก็มีเทื่อหนึ่งเอ้ยมีน้ำหอมอีก
บ่ได้ปีหนึ่งนี้เธอได้
<laughs> ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง
บ่ปีหนึ่งมีปีหนึ่งมีเธอได้มือผู้ใด
แดดแดดแห้งอันนี้พี่น้องจ้า
แดดขนาดพี่น้องเอ้ย
มาขอพรปีใหม่
อยากมาเบิ่งอันเจ้าพ่อแทนคำเรื่องบ่เคยเห็นจักเทื่อเห็นแต่ในรูป
เนาะ
เพราะว่าเขาเพิ่นว่าเขาเอาลงเด้
แม่น ว่ามื้อเขาเจ้าเอาพระลงมื้อนี้นะ
แม่น
ก็
ซ้ำเอาบุญเนาะเขาเจ้าขายเครื่องหลายๆ
อืมก็แม่น เดี๋ยวเบิ่งก่อน อืมก็แม่นพระราช อ๋อทรงผมคือทองเออเหอะแท้
หอมได้หิวข้าวดิ
ก็สิมีหมากร้านขายหมากไม้นะพี่น้อง สิ่งที่ขาดบ่ได้คือน้ำตาลสดนั่นเอง แล้วก็มีน้ำอบน้ำหอม คนก็หลาย
พระศรีทนายวัด
ส่วนหลายก็มีแต่น้ำตาลก้อนหั้นแหละเนาะ เออลอยเหี่ยแล้ว เออลอยเด้อ เออลอยเด้อ
นี่
โอ้ย หัวรถเลี้ยว <laughs> อะไรอยู่
ไม่ใช่เขาลุงน่ะ
หัว
มีมีมี
คนกำลังสิลังๆมานะ จักเลยเด้อ มันเราถามเขาบ่
นี่เอามาถาเขาอยู่ห่มดีนะมันแดด
รถสิเหยียบเด้อ อืมคันบ่เบ่งก็เบิดแล้ว
โอ้ยทางนั้นก็เปิดได้ทางนั้นก็เปิด อยู่กับมีทางก็ไปซื้อ
ไปย่างเบิ่งก่อน
อืม
น้ำหอมเข้าไปอันบูชาอยู่พุ่น ไปพี่น้องไปเบิ่งก่อน ลาย โลกของใหญ่พร้อม คนป้าคนกลุ่มๆในกลุ่มๆก็มีบ่อนขายของฝากของขลังนำ ฮะ อันใด
แม่นบ่
บ่แม่นอันนี้นะ
ยังบ่แม่นบ่
บ่ พระศิวลีบ่ทันมา ขณะเพิ่นก็ยังเปิด แก้ป้า อยู่เนาะพี่น้องเพิ่นก็ยังเปิดแก้บ้าง คนก็หลายหลายโอ้โหป้า มาโยกมาเนี่ย แล้วก็จะมีมื้อนี้สงพระนะพี่น้อง สำหรับเพิ่นสิไปซื้อของขลังบ่เพิ่นคือยังเคลียร์โทรศัพท์อยู่ แล้วก็จะมาซื้อน้ำอบน้ำหอมเนาะ
นี่ได้ครับ ฮะ สองทุกห้า สี่ทุกสิบได้ป่ะ
นะ
ทุกอะไรน้ำหอมเนี่ย
ตุกน้อยนี่ทำสองตุกขาฟัน เอาโลด
รถทุกไงรถ มีน้องเงินหน่อย ซื้อนี่ก็พี่น้อง
ซื้ออันนี้ก่อนพี่น้อง
ซื้อน้ำหอมก็พี่น้องเอ้ย ซึ่งแล้วก็มีแต่เคี่ยเคี่ยเคี่ย
โอ้ยก็สั่นโฆษณา
โคขันโฆษณาเศร้าลอยขันโฆษณา โฆษณาเรื่องหยังเนาะ
ไปซ้ายเด้มือแรงเถอะวะ เอาตุกใหญ่แป๊บหนึ่งเด้อ จะมีเงินหรือบ่มีเงิน เซ็นได้บ่ ขออยู่นะ สี่พันก็บ่ได้เออเออเออเอา รุดกับบ่รุด เดี๋ยวจะเอาขวดมาคืนสี่พันเนาะ เอารีไซเคิลไหมเอาเสียเสียเอาขวดมาคืนให้ เอามาให้เนี่ย อืม จักมือแล้วนี่
บอกเจ๊
เอาเลยเออมีน้ำบีบบ่นี่นะเออ
ชงชง
โอ้
สีใจโลด
พระเจ้าเอาพระลง
มันนี่เขาเอาเจ้าเอาผ้าลงหดทรงพี่น้องเอ้ย คนกับลายแล้วคนกับโต้งอันน้ำอบน้ำฮ้อนทั้งลมนะพี่น้องนะเขาเป็นชีวิตและคนแต่ชีวิต มันจะมีพระทุกองค์ใดของคำแดงนะใส่ระบบให้คือกันนะพี่น้อง คนกับจะก็มีเป็นพระไม้แน่พระหินแน่ของโบราณแน่ อันนี้เนาะ อันนี้นะเนาะนางโต้งเอาแม่ <laughs> ไว้นั้น ลักษณะ อย่างคุณแดงนะพี่น้อง ไว้พี่น้อง
เปิดเครื่องรีไซเคิล
ควันถูกขอบตาว่าเจ๋นะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งตัวนี้กัน แต่บ่เจ็บที่ซูบเลยครับตอนนี้ทดสอบ มันก็ไม่ดูมีพระเก่าแก่แต่ได้พี่น้อง
ทั้งเทิงเป็นพระทั้งลมแบบนี้พระน้อยทั้งเนาะ
บ่แม่นเขาเอิ้นว่ารีไซเคิลสวัสดีพี่น้องเอิ้นทั้งเอิ้นทั้งลุ่มน่ะรีไซเคิล
นี่เสีย
เอาเก็บไปรีไซเคิลใหม่น่ะ เดี๋ยวสิซูมเบิ่งพระ สักพักนะพี่น้องสิซูมเบิ่งพระ องค์นี้คือองค์แทนคำเหลืองบ่
องค์ใดพระแทนคำเลือง
อย่าคือเด้องค์นี้
นั่นแหละ
อือ
องค์นี้บ่
อย่าคือฮะ ตีนต่อเออ ตีต่อตีน
ข้าน้อยก็บ่ฮู้ดอกเนาะว่าตัวใดเป็น
เชิญ
พระแทนคำเลืองหั้นนะ แต่องค์ใดเฮาก็บ่ฮู้ดอกเนาะ อืม
บ่ได้หยอกเนาะแกล้งซื่อ
เอาเซ็กซี่นะมันบ่ทันใจเลย
เดี๋ยวสิซูมใหม่เนาะแก้ใหม่เนาะอนุญาตแก้
เครื่องรีไซเคิล
ทีมงานรีไซเคิลเนาะข้างบนน่ะเป็นน้ำแต่ข้างล่างเพิ่นว่ารีไซเคิลเนาะ เก็บไปรีไซเคิลใหม่นะ
ได้ผลจองต่อแล้วก็มั้ง
ดูช่างต่อเนาะ เดี๋ยวสิซูมพระเบิ่งเนาะ
องค์องค์ใดพระแทนคำเลือง
ไปย่างออก
เขาว่าเขาว่าคือองค์นั่นเนาะพอผมเองก็บอกคือ
โอ้ ก็เย็น เครื่องรีไซเคิล
เครื่องทีมงานรีไซเคิลเนาะ
อ๋อเต็มไปทับ
เป็นอะไรทำอยู่ลุ่มนะ เป็นอะไร
สบาย
สบายบ่
บ่ได้เย็นช่ำ
บ่ได้เย็นบ่
สีหนาวๆซื่อ
สีหนาวหนาว
หนาว
ห้ามองค์ใดพอแทงคำเหลืองนะบอกเขาลงมาอยู่พอแทงคำเหลืองนะ องค์ใด ฮู้อยู่ บ่ฮู้น้องพี่น้องเพิ่นบ่ บ่เจ็บก็บ่ฮู้องค์ใดพอแทงคำเหลือง
บ่เจบ่เจ บ่ทัน
เป็นอะไรห้ามฮ้อนบ่
จะหนาว
หนาวหนาวหูหนาวหอกยังหมุนอยู่
สีผม <laughs> สีผมมันนั่น
เดี๋ยวเธอมาสัมผัสตรงนี้ก่อน
มันใช่เครื่องขึ้นบ่
ปาดบริเวณถุงพื้ลากมาแต่พีเดี๋ยวพี่น้อง ถามเด็กน้อยก่อน เป็นอะไรครับอยู่ทางร่มนี่เย็นบ่
เย็น
รีไซเคิลบ่นี่
ก็บ่ฮู้แต่ว่าอิหยัง
พี่น้องแล้วคนเขาจะตรงเอาพัดน้ำทั้งรุ่นแล้วพี่น้องเป็น เป็นอันเพื่อนยัง เป็นแบบของศักดิ์สิทธิ์นะพี่น้องอยู่แบบอยู่ดีมีแห้งขึ้นมาตกหัวตกหยังแบบ คนก็หลายหลาย คนโคตรหลายเลยพี่น้องฮะ แม่นวะ โอ้ เดี๋ยวสิตามมันหา อยากตามหาพระไตรพระเหลืองพี่น้องนะคะ สังเกตเบิ่งพระพี่น้องเป็นแบบคือว่าเก่าแก่หลาย บางคนก็มาถูกคนละชุดมาชุดเป็นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็เพิ่นมากราบมาไหว้นะพี่น้อง มีคนทรงแน่แล้วก็จะมีคนมาไหว้ไหว้พระแน่นอนพี่น้อง เพราะมื้อนี้เป็นมื้อสิบห้าค่ำนะพี่น้องเนาะมื้อสิบห้าค่ำได้บัดนี้ เอาไงแฮงพี่น้องเอ้ยควันควันธูปหลาย สังเกตพี่น้องสังเกตเบิ่งดีๆ นะพี่น้องตอนนี้ก็ คืออ่าขันหมากเป่งกับธูปเทียนขึ้นสิขึ้นไปบูชาพระโพนเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็สิขึ้นไปบูชาพระธาตุโพน คนก็หลายแฮงขนาดเลย บูชากับคนง่ายกลุ่มๆเนาะ ยังเกิดเสียเด้ คนก็ยังหลายคือเก่าเนาะพี่น้อง ต้องเทื่อมานะ หลายคือเก่าคนก็ได้ พี่น้องหลังจากที่ว่าไปไหว้พระเรียบร้อยแล้ว หดสรงเรียบร้อยแล้ว แล้วก็
ก็มานั่งเจ้าอยู่ข้าง
ก็มานั่ง นั่งก็จ้ออยู่นี่แหละท่าเขาไปซื้อน้ำ แล้วก็สิได้จบส่ำนี้แหล้วพี่น้องก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง
ปาด
กระโดนเติบได้ไปนั่งโคโฆษณากับเด็กน้อยก็บ่ฮู้ว่าองค์ใดเป็นอัน องค์ของเจ้าพ่อแท่งคำเหลืองก็ยังบ่ฮู้เลยหากมีคือคือองค์หนึ่งที่เราซูมไว้ เท่านั้นแหละ คือคืออ่ะจั่งใดก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องอย่าลืมฝากติดตามช่องบ่าวเจนะพี่น้องเนาะ สวัสดีพี่น้อง
สิ่งโดดฟองคาราเต้